เมื่อยังไม่รู้จักตัวเอง และเราจะจัดการตัวเองได้อย่างไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หนึ่งเรื่องนี้ดี Podcast วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอมารีวิวหนังสือ ปัญญางานจัดการตน Managing Oneself ของปีเตอร์ ดรักเกอร์ นำเสนอโดย พินโยไตสุยธรรมาจากสำนักพิมพ์ Open Book พูดถึงปีเตอร์ ดรักเกอร์ ท่านเป็นนักคิดนักเขียนนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งวิชาการจัดการสมัยใหม่ เขาได้เขียนหนังสือมากกว่า สามสิบสี่ เล่ม แล้วก็ตีพิมพ์เป็นภาษาต่างๆมากกว่า เจ็ดสิบ ภาษา อีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับรัฐบาลมากกว่าอีก สิบสาม ประเทศนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ พูดถึงภาพรวมของหนังสือ ก็จะพูดและก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าจุดแข็ง และการจัดการตนเอง โดยชวนให้ตั้งคำถามเพื่อให้ท้าทายตัวคุณเอง ค้นพบตัวเองว่าจุดแข็งของคุณอยู่ที่ไหน วิธีการของคุณและสิ่งที่คุณให้คุณค่า ทั้งเรื่องการทำงานและการจัดการตนเองและความสัมพันธ์ เคยถามตัวเองไหมครับว่ามองตนเองอย่างไรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นานแค่ไหนแล้วที่คุณละเลย ที่จะทบทวนตัวเอง ทำเพื่อให้คนรอบข้างชื่นชอบคุณในแบบที่เขาต้องการ เมื่อไม่รู้จักตนเองแล้ว เราจะเอาสิ่งที่ถนัดหรือดึงศักยภาพจุดแข็งของเราออกมาใช้ได้อย่างไร เพราะแท้จริงแล้วคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทุ่มเทให้กับสิ่งใดดี และเมื่อเหลือไร้ซึ่งเป้าหมาย แรงพลังกายและพลังใจก็อาจทำให้คุณเฉื่อยชา ไร้ความสุขได้ในขณะนี้ จึงเป็นที่มาของคำถามที่ปีเตอร์ ดรักเกอร์พยายามจะถ่ายทอดนะครับ ต้องขอบคุณทางอาจารย์พินโยที่ช่วย นำมาเรียบเรียงให้พวกเราได้เรียนรู้กัน ข้อแรก หนึ่ง อะไรคือจุดแข็งของฉัน คนส่วนใหญ่มักคิดว่าตัวเองรู้จุดแข็งของตัวเองและจุดอ่อนของตัวเองดีที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้วส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิด และอาจจะเดินหลงทิศหลงทาง กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปเสียแล้ว สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนั้น เขาสร้างผลงานอันโดดเด่น มาจากจุดแข็งของเขาเท่านั้น สอง การได้ทบทวนตนเอง เป็นการทราบถึงจุดแข็งของตนเองว่ามีประโยชน์คืออะไรบ้าง สองจุดหนึ่ง สร้างจุดแข็ง สองจุดสอง ไม่หยุดพัฒนาจุดแข็งนั้น และ สองจุดสาม ข้อสุดท้ายนะครับ ไม่หลงกับจุดแข็ง เพราะมันจะทำลายคุณ เมื่อคุณคิดว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น หรือไม่มีใครเทียบเท่าคุณ ปัจจุบันการที่เราหลงระเริงจุดแข็งมากเกินไป ก็เปรียบเสมือนอุปสรรคที่ขวางทางตัวเอง สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ การลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงจุดแข็งของคุณมากขึ้น และพยายามลดทอนอุปนิสัยด้านลบที่จะมาเป็นอุปสรรคทำให้คุณมองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริง ที่มันอาจจะอยู่แค่ปลายจมูกของคุณ อย่างในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ก็คือ การหลงในอวิชชาเช่นนี้ คือวิธีการทำลายตัวเอง สาม การเปรียบเทียบความคาดหวังกับผลลัพธ์ หากเราต้องการออกแรงหรือใช้ทรัพยากรเพื่อทุ่มเทสิ่งที่เราไม่ถนัด ผลลัพธ์คงไม่ต้องพูดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อย่างความคาดหวังนั่นเอง จากจุดที่ว่าดีไปสู่จุดที่ว่าเยี่ยมคงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นจงจำไว้ว่า จงเลือกสิ่งที่คุณถนัดที่จะส่งประกายให้ตัวคุณนั้น คือการลงมือทำและทดลองทำไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะทำให้คุณคิดว่าจุดแข็งของคุณจะต้องได้รับการ feedback ทั้งตนเองและจากผู้อื่นอยู่เสมอ ก่อนจะไปข้อต่อไปนะครับ ผมขอสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับสามข้อแรกก่อน ก็คือ หนึ่ง ค้นหาจุดแข็ง สอง การที่ได้รับการ feedback หรือคำแนะนำว่าจุดแข็งของเราจะแหลมคมแค่ไหน และ สาม คือการประเมินหรือเปรียบเทียบทบทวนนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่เราอยากได้กับความคาดหวังนะครับ ที่เราต้องการเนี่ยมันแมทกันหรือเปล่า ดังนั้นก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพและความแหลมคมของเป้าหมายและก็จุดแข็งของเรา สี่ คำถามที่ควรจะรู้ทิศทางของตัวเอง เมื่อเรารู้จุดแข็งของเราแล้ว คำถามต่อไปที่ควรจะรู้ก็คือ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า ฉันทำงานด้วยวิธีอย่างไร และฉันให้คุณค่าและยึดถือต่อสิ่งใด ดังนั้นความสำเร็จในอาชีพการงานมิได้เกิดจากการวางแผน แต่เกิดจากการรู้ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรจากจุดแข็งของเรา วิธีการทำงานของเรา และคุณค่าที่เรายึดถือ ห้า ฉันมีวิธีการเรียนรู้อย่างไร คุณเคยสังเกตไหมครับว่าอะไรคือวิธีการที่คุณเรียนรู้ได้อย่างดีที่สุด เช่น การอ่าน การเขียน การฟัง การพูด การลงมือทำ แต่ละคนมีความถนัดในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป หก ฉันเป็นอย่างไร ลักษณะในการทำงาน คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คุณทำงานเป็นทีมได้ดี หรือคุณชอบทำงานเดี่ยว อีกทั้งคุณมักจะเป็นผู้นำที่จะคอยที่จะเสนอหรือผลักดันกิจกรรมต่างๆได้ดี หรือพร้อมที่จะเป็นผู้ตามที่ดี คุณเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดี หรือเหมาะสมกับการที่จะเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดี คุณเป็นคนที่ทำงานภายใต้ความกดดันได้ดี หรือชอบสภาวะที่พยากรณ์ได้ง่ายและไม่กดดันมากจนเกินไป เจ็ด ฉันกำลังมุ่งไปทางไหน มนุษย์เราทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ในการตั้งคำถาม เช่น สิ่งที่ฉันมอบให้กับงานนี้คืออะไร สถานการณ์ณขณะนี้ต้องการสิ่งใดด้วยความเข้มแข็งหรือความถนัดของฉัน วิธีการทำงานของฉันและคุณค่าของฉันคืออะไร ฉันจะทุ่มเทที่สุดด้วยวิธีการไหนเพื่อให้งานนี้บรรลุเป้าหมายได้ และอะไรคือเป้าหมายที่จำเป็นที่ต้องบรรลุเพื่อสร้างความแตกต่างของงานนี้ และสุดท้ายครับ แปด การจัดการตนเองและใส่ใจความสัมพันธ์ การจัดการตนเองยังไม่พอนะครับ แต่ต้องรวมถึงการบริหารความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย เนื่องจากงานนั้นเราไม่สามารถทำได้เพียงลำพังคนเดียว อีกทั้งการที่ได้รับการสนับสนุนทั้งหัวหน้างานเจ้านาย แล้วก็ทีมงานลูกน้องเนี่ย ก็จะทำให้ผลงานออกมามีประสิทธิภาพสูงสุด ความลับที่หนึ่งก็คือการเข้าใจผู้อื่น แล้วสามารถที่จะดึงจุดแข็งของพวกเขา วิธีการที่พวกเขาถนัด และสิ่งที่พวกเขาให้คุณค่า ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดในแบบที่พวกเขาเลือก เบิกบานในแบบที่พวกเขาเป็น เคล็ดลับที่สองคือการเอาใจใส่ความสัมพันธ์ และความใส่ใจในการสื่อสารเป็นผู้รับฟังที่ดี สุดท้าย เกิดจากการตั้งคำถามของดาร์เกอร์ ชวนให้เรามองเห็นตนเอง และเข้าใจตนเองมากขึ้น ดังนั้นการจัดการตนเองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ มีความสำคัญกับคุณอย่างไร ในแง่ของงาน ความสัมพันธ์ อาจจะคาดเดาได้ยาก แต่ถ้าไม่เริ่มต้นในการตั้งคำถาม ณ ตอนนี้ คุณก็คงไม่รู้จักตัวเอง และก็มีหลายๆข้อนะครับ ที่ผมแล้วก็คุณต้องช่วยกันไปค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องนี้ดี Podcast สำหรับสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ